สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนเกี่ยวกับทองคำ ในภาคด้วยโอกาสทองมองขาดด้วยโอกาสการลงทุน เรามาสรุปข่าวเมื่อคืนวานนี้นะครับ เมื่อคืนวานนี้นะครับดัชนีดาวโจนส์นะฮะก็มีการปิดตลาดเพิ่มขึ้นนะครับ โดยดัชนีดาวโจนส์นั้นนะฮะก็ทำนิวไฮอีกครั้งหนึ่งนะฮะตลาดก็ยังคงขานรับนะฮะในเรื่องของความคาดหวังที่ว่า สภาคองเกรสแล้วก็ สภาคองเกรสสหรัฐนะฮะจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในเร็วๆนี้นะครับและนอกจากนี้นะครับ ตลาดก็ยังคงได้รับแรงหนุนนะฮะจากความคืบหน้าในเรื่องของการพัฒนาวัคซีน นะครับซึ่งสำนักงานอาหารและยาสหรัฐเนี่ยก็ มีการอนุมัตินะฮะให้ใช้วัคซีนของบริษัทโมเดอร์นานะครับ หลังจากที่มีการอนุมัติวัคซีนให้กับบริษัทไฟเซอร์ไปก่อนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และนอกจากนี้นะฮะ สกุลเงินดอลลาร์นะฮะก็มีการอ่อนค่าลงนะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยยังคงเทขายดอลลาร์นะครับซึ่งเป็น สกุลเงิน ที่ปลอดภัยนะครับนะหันไปถือในสกุลเงินหรือสินทรัพย์เสี่ยงนะครับหลังจากที่มีความคืบหน้าในเรื่องของการ เจรจา มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็ รวมไปถึงการที่อังกฤษแล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ย มีแนวโน้มที่จะบรรลุบรรลุข้อตกลงในเร็วๆนี้นะครับ ปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงนะครับก็น่าจะมาจากการที่ ในเรื่องของ การ ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การบรรลุข้อตกลงนะฮะระหว่างอังกฤษแล้วก็สหภาพยุโรปนะครับแล้วก็ในแล้วก็รวมไปถึงการที่ เฟดนั้นนะฮะมีการอัดฉีดเม็ดเงินนะครับโดย ใช้ มาตรการผ่อนคลายทางการเงินนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทางของสหรัฐนะครับก็ในช่วงนี้นะฮะก็จะทำให้สกุลเงินดอลลาร์นั้นยังคงอ่อนค่าลงนะครับ สำหรับตัวเลขที่ประกาศเมื่อวานนี้นะครับในส่วนของตัวเลขเริ่มต้นสร้างบ้านนะฮะก็มีการปรับตัว เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่ปรับตัวสูงสุดในรอบเก้าเดือนนะครับสำหรับตัวเลขเริ่มต้นสร้างบ้านเมื่อวานนี้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของภาคแรงงานสหรัฐนะครับเมื่อวานนี้นะฮะก็ จำนวน ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับนะเมื่อวานนี้ก็ มีผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ นะโดยตัวเลขอยู่ที่ระดับ แปดแสน แปดหมื่นห้าพัน รายนะครับนะซึ่ง สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ แปดแสน รายนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ สำหรับตัวเลขที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็จะมีตัวเลขในส่วนของ ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับนะอันนี้นักทุนอาจจะต้องคอยติดตามใน ในค่ำคืนวันนี้นะครับ มาดูในส่วนของทองคำกันนะครับ ทองคำนะครับเมื่อวานนี้นะฮะก็ทำจุดสูงสุดนะฮะที่ระดับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับเป็นจุดสูงสุดของเมื่อเมื่อวันวานนะฮะ ก็ ทำให้ นักทุนเนี่ยนะครับ เริ่มเริ่มทยอยเทขายทำกำไรนะครับหลังจากที่ราคานั้นได้เคลื่อนตัวเข้าหา บริเวณแนวต้านนะครับ ซึ่ง บริเวณแนวต้านนะฮะในในเช้าเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพัน เก้าร้อย เหรียญนะครับซึ่งจะเป็นแนวต้านในช่วงของเช้าวันนี้นะฮะในขณะที่แนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบแปด เหรียญนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกรอบแนวรับของทองคำ สปอตเมืองนอกนะครับ ในส่วนของ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นนะฮะในภาพรวมเนี่ยก็ก็ยัง ยังดูในลักษณะที่ เป็นการดีดตัวขึ้นในลักษณะที่เป็น sideway นะฮะเป็นลักษณะ sideway up นะครับนะก็ ที่ผ่านมาก็ สามารถที่จะดีดตัวขึ้นไปได้นะฮะก็ทำทำ new high ในรอบสัปดาห์เหมือนกันนะครับโดยกรอบแนวต้านของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกรอบแนวต้านของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ในส่วนแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพัน สามร้อยสามสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทก็จะเป็นกรอบแนวรับของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ในวันนี้นะครับ นะก็วันนี้นะครับมุมมองของทองคำเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นลักษณะของ การเทขายทำกำไรนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย มันขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญ นะครับซึ่งก็เข้าใกล้ ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยหากราคามันขยับตัวเข้าใกล้ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับก็ฝากนักทุนนะครับอาจจะต้อง แบ่งทำกำไรออกมาก่อนนะครับเพราะว่า หลายวันแล้วนะฮะที่ราคาทองคำนั้นมีการดีดตัวเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะโดนแรงเทขายทำกำไรเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับแล้วก็ราคาก็เข้าใกล้ระดับ แนวต้านสำคัญนะครับที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับก็ฝากนักลงทุนนะครับอาจจะต้องแบ่งปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนนะครับหากมีการย่อตัวหรือพักตัวเนี่ยเราก็พิจารณาเข้าซื้อนะครับนะ หากมีการย่อตัวระหว่างวันนะครับก็พิจารณาเข้าซื้อนะครับโดยมีจุด stop loss นะครับ หากราคาต่ำกว่า ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญลงมานะครับ หากหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญลงมาแนะนำปิดสถานะขาดทุนออกไปนะครับนะหรือทำ stop loss ออกไปนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นกรอบการลงทุนในเบื้องต้นนะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่สนใจจะเปิดทำการซื้อขายกับทางบริษัท GCAP นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับนะฮะในสัปดาห์หน้านะฮะเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ